<laughs> ทุกคน พี่เสือเจอไข่งูอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู เป็นอะไรเนี่ย เจอไข่งูเนี่ย นะใครจำได้บ้างนะวันก่อนที่เราไปปลูกผัก เจอไข่งูนะฮะ พี่เสือไม่รู้นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นเห็ดไข่ เห็ดระโงกตัวน้อยใช่ไหมก็เอามาวางบนฝ่ามือ เสร็จแล้วมันก็ มันก็แตกเพราะนะครับ เป็นงูน้อยวิ่งออกมานะครับ วันนั้นวันที่สิบหกหวยออกหนึ่งห้า งูเท่ากับหนึ่ง นะครับ แตกบนฝ่ามือเท่ากับห้านะฮะหนึ่งห้านะฮะวันนั้นหวยออกนะฮะแต่นึกไม่ถึงไงนะครับ แล้ววันนี้พี่เสือก็เจอไข่งูอีกแล้ว ทุกคนดูไข่งูนะฮะ นี่นะฮะตั้งหลายฟองเลย โอ้ย เมื่อตอนอยู่วันนาลุงพลวันที่สิบหกใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบ ผ่านไปสี่วัน เจอไข่งูอีกแล้ว ทุกคนดูนะครับ ป๊าด เอองงมากเลยทำไมเจอไข่งูติดติดกันเลยเนี่ย จะมีโชคใหญ่อะไรอีกเนาะ ทุกคนดูนะไข่งูเยอะมากเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หกนะฮะ ทุกคนดูไข่งูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สงสัยปีใหม่มันเจอตัวแม่มันหรือเปล่าปีใหม่ ระวังนะมันจะกัดเอานะนะ มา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  เดี๋ยวงูมันจะกัดถอยมาถอยมาเร็ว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  อย่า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 ถอยมาถอยมา ถอยมาดูดูดูนะฮะ แน่ สงสัยปีใหม่จะเจอรังงูหรือจะไข่งูอีกหรือเปล่าหรือเปล่า เอาเอาไม่ยอมใหญ่เลยนะฮะตอนนี้นะครับเอา กำลังหาทางนะฮะปีใหม่กำลังหาทางนะฮะ เป็นยังไงครับเจอไหม อ่ะสวัสดียายสมรครับผมสวัสดีแอดมินน้อยนะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม นะฮะบอกแม่ด้วยสู้ๆเป็นกำลังใจให้อาจากยายสมรนะฮะขอบคุณคุณอรวรรณวิสาทนะฮะขอบคุณนะครับ ยายสมร เสือเจอไข่งูอีกแล้วนี่หกใบเนี่ย เจอไข่งูอีกแล้วหกใบนี่นี่นี่เรียงกันอยู่ตรงนี้เนี่ย วันก่อนเพิ่งเจอเมื่อเมื่อวันที่สิบหกตอนอยู่ที่นาลุงพลวันที่เราไปปลูกผักใช่ไหม วันนี้เจออีกแล้วเนี่ยกำลังเตรียมดินปลูกผักปลูกถั่วอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ เออแปลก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 นะฮะ เจอไข่งูติดติดกันเลย ขอบคุณคุณบัวนะครับผมขอบคุณนะครับ นะฮะตอนนี้ปีใหม่ก็ กำลังง่วนนะฮะกับการหา ขุดอะไรสักอย่างนะสงสัยจะไปเจอ รังงูอยู่ตรงนั้นอีกรังหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวไม่ยอมอ้าวไม่ยอมนะฮะตอนนี้นะฮะไม่ยอมนะครับ ไม่ถอยนะฮะไม่ถอยนะฮะ เจอไข่งูสองครั้งติดกันเลย ป๊าทุกคนดูนะฮะ นะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ยี่สิบนะฮะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ น่าจะมีโชคใหญ่นะพี่เสือนะต้องซื้อลอตเตอรี่เนาะนะคน อ่านะฮะมาลุ้นกันดูนะว่างวดนี้นะฮะพี่เสือจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือไม่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะซื้อเลขชุดไปเลยนะ เลขชุดกี่ใบนะห้าใบใช่ไหม ห้าใบใบละหกล้านก็สามสิบล้านนะฮะ นี่นะครับผมนี่นะฮะสามสิบล้านนะฮะ จะได้เอาเงินไปทำปั๊มน้ำมันนะฮะไปเปิดปั๊มน้ำมันนะครับ นะความตั้งใจคือจะทำปั๊มน้ำมันนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ นะยังคงหาผู้ร่วมทุนอยู่นะครับผมนะฮะ งบที่ตั้งไว้ก็ประมาณสิบล้านนะทุกคนครับ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผม ขอบคุณครับผมคุณ อ่า ดีจีเจสวัสดีครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ปีใหม่ก็ยังไม่ย่อท้อนะฮะไม่รู้ว่า เจออะไรนะครับ ลุย ลุยปีใหม่ลุย ระวังงูกัดเด้อ พอแล้วมั้ง แล้วไข่งูเนี่ยพี่เสือจะทำยังไงดี ตักเนาะนะฮะทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะตักไข่งูนะฮะไปวางไว้